สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่จาทุกท่านครับ เที่ยงนี้ครับพี่จามา ทายง่วงให้เอพอนครับ นี่ครับมือนี้เอพอนมีง่วทองกับง่วแม่ลูกลูกตัวแม่มาฝากพี่น้องสองชุด นะครับบรรยากาศตอนที่บ่ายเนาะพี่เนาะเที่ยงกว่าแล้ว
ค่ะ
นะครับอู้เบิดประเบิดเลยพี่น้องร่มเย็นสบาย นะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับอยู่ทางสายดงเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
นั่นยังน้อยมาเล่นน้ำนั่น นี่ครับไอพรมีมาแบ่งปันพี่น้องเอาราคาเบาๆแล้วพี่น้องมือเนาะ
ค่ะ
งัวแม่ลูกตัวแม่กับงัวทองตัวนี้ทองจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องสามเดือนค่ะ
ทองสามเดือนพี่น้องครับ
ตรวจแล้วเรียบร้อยค่ะ
ตัวทองเรียบร้อยอยู่กับไอพรมือนี้ใส่เสื้อเหลืองเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าบรรยากาศสบายๆครับกับไอพรพี่น้องอยู่นี่ละอยู่กลางทงทาเลยพี่น้อง เพิ่นหยานหมาใช่หมาผู้ใดละพี่มา
<laughs> มาหน่อย
หมาหน่อยนะครับ อ่ะ นี่ครับงัวตัวแรกนะพี่เนาะ
จ้ะ
ตีงัวทองสามเดือน
ค่ะ
อ่าท้ายสูงเลยครับพี่ตัวนี้
ร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบปัญญานหมาซะแล้วนี่ ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ อ่ะ ทองสามเดือนเปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่
เปิดราคาสี่สิบเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าครับพี่น้องครับงวดตัวแรก สี่หมื่นเก้าพันครับ ต่อรองไหนเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองไหนครับพี่พรพี่น้องยืดงามงามขนเหียนงัวไทยกลาง นะครับงัวไทยกลางเพิ่นย่านหมาซะแล้วนี่บ่มีหยังเลยพี่น้องงัวนิสัยดีเด้นะเห็นบ่
ซื้อเสียงหมา
จับได้บายได้นะครับเพิ่นย่านหมา สี่หมื่นเก้าครับงัวตัวแรกพี่น้องอ่ะเบิ่งรายละเอียดป่านนี้เด้องัวเคยไปลูกจักโตครับพี่
ลูกตัวที่สองในท้องค่ะ
ลูกตัวที่สองในท้องพี่น้องครับเคยไปลูกกันหนึ่งโตนะครับนี่งัวไทยกลาง ย่านหมา <laughs> ท้ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบพี่น้องงามงัว ลูกสองในท้องนะครับ
หูค่ะหู
จับได้บายได้นิสัยดีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นิสัยดีนะครับ ยาพ่อได้กินอยู่
ค่ะ
<laughs>
พอดีพาพ่อใหญ่เพิ่น ไปหมอนัด
หมอนัด
ค่ะ
หมอนัดได้กินยาอยู่เลยพี่เอาเอาเบิ่งตามนี่ละ นี่ครับยืนงามชูหัวงาม งัวไทยกลางท้ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับพี่พรเปิดราคาเบาๆสี่สิบเก้าครับสี่หมื่นเก้าต่อรองได้นะครับเด้องัวตีขนเหียนนะครับเครื่องดำงัวลูกสองในท้องพี่น้องงามยังสดยังใสอยู่ครับ อ่ะจมูกสีดำเลยบ่สีกบ่แหวงเลยพี่น้องงามขอบหูสีดำ นะครับต่างย่นย่นกีบเล็บทั้งสี่กีบงามทั้งกีขาเพิ่นงามเลยน้ำลางแห้งงามพี่น้องอ่ะน้ำลางล่ามไปหอดนมนะครับขนเหียน สวงสุดสวงจมบ่มีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
พวกขาถกขาถอนประกันนะครับเนาะ
ค่ะ รับประกันค่ะ
ประกันทองน้ำ
ค่ะ
หยาดหมา <laughs> ประเภทสีดำนะครับ เบิ้งน้ำกัน เพศสีดำเปิดเลยพ่วงหางสีดำนมจักเต่าครับพี่
นมซีเต้าค่ะ
นมสีเต่าครับ ขวัญจับหมองนางครับ หมาหน่อยผู้ใดเนาะ มาสามตัวเลยบัดนี้ ทองสามเดือนครับสี่หมื่นเก้าพันครับราคาห้องพี่น้อง นี่ครับสดใสครับง้อลูกสองในทองงามง้อไทยกลาง ถ่ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะพี่เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ผสมตัวไหนมาครับ
เพิ่นสมโตค่ะ
สมโต
ค่ะ
สมบามันแดงมา
ค่ะ
สมบามันแดงมาพี่น้องนี่ครับสมโตตัวนี้เขาเอาตรวจจังไหนครับ
อุลตราซาวด์ค่ะ
อันตราซาว อันตราซาวเนาะ
ค่ะ
เอาละพี่น้องครับงัวทอง เข้าทาละพี่น้อง สี่หมื่นเก้าครับยาเพราะได้กินอยู่พี่น้อง <laughs> จังหน่อยจะไปกิน ถ้ากินน้ำเสียงอ่างล่างกว่านี้แหละเอาเพศสีดำพวกหางสีดำสำหรับงัวทองตัวแรกเปิดได้ค่าเบาๆนะครับอยู่กับพี่พรบ่ผิดหวังครับราคางัวเพิ่นเป็นตะเลี่ยง นี่ครับพี่น้องจังหน่อยเพิ่นอ้วนเพิ่นใหญ่ทองใหญ่ขึ้นก็โอ้ราคาเนาะ
แม่นค่ะแม่นอ่างล่างนั่นแหละ
ราคาคนละพี่เอ้ย ตัวนี้เพิ่นเปิดไปสี่หมื่นเก้าพันต่อรองได้ งัวลูกสองในท้อง นะครับขวัญจับหมองนางทับเป็นงัวเครื่องดำพี่จ้าก็สิบอกกลับไปกลับมานะบาพี่น้องฟังบ่ทันเนาะพี่พร
จ้ะแม่นค่ะแม่น
บอกกลับไปกลับมาพี่น้องครับนี่แหละซ้ำไปซ้ำมานี่แหละ รายละเอียดกับเบิ้งให้หลายเอาให้ยางไปยางมาครับรายละเอียดงัว นะครับง่ายการตัดสินใจนะครับเพราะว่ามันอยู่คนละหม่องอยู่คนละหม่องคนละบอนนี่เบิ้งไปโลด พี่จ้าเป็นตัวแทนพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาเบิ้ง นะครับนี่เบิ้งให้หลายพี่น้อง ตำนี้ตรงใดถ้ามีพี่จ้าก็สิบอกนะครับสิเบิ้ง บางเทื่อบวกนมพวกหยังพี่จ้าเบิ้งบ่ได้ชัดเจนก็สิถามเจ้าของงัวเพิ่นนั่นแหละเขาเจ้าก็เบิ้งมาแล้ว ตัวนี้นมสีเต้านะครับประกันตำนี้ประกันท้อง พ่วงหางสีดำเพศสีดำอ่ะต่อไปครับ ตัวนี้มือสี่หมื่นเก้าพันหัวทองตัวนี้ อ่ะต่อไปเบิ่งสาวหน่อย <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยนี่ลูกสาวมันบ่
แม่นค่ะลูกสาว
ไว้จักเดือนครับนี่ คือเป็นตะแพงแท้
สี่เดือน
ไว้สี่เดือน ลูกตัวแม่นี่พี่น้องเป็นตะแพงตะแพง ฝุ่นแม่เพิ่นอยู่หลังพุ่นแม่เพิ่นสูงอะไรครับ
แม่สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกค่ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดผมเขียนใส่มือยันลืม
อย่าลืม
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับโคมนี่ง้อแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกงามๆสิอ่ะพี่พรเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
<laughs> เปิดในราคาสี่สิบหกค่ะ
สี่สิบหกครับพี่น้องราคาเบาๆสี่หมื่นหกพัน ลูกสาวครับพี่น้องครับนี่ลูกสาว เพศสีดำพ่วงหางสีดำจมูกสีดำครับ หูคือหยังนี่หูบ่
หูค่ะ
<laughs> อย่ามาเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำ
อ่ะไล่ไปหาแม่เพิ่นก่อนบัดนี้
มาพี่มาพี่มามานี่มาพี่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 เร็ว
แม่เพิ่นเกี่ยวเอียงกันละ อ่ะบ่เป็นหยังครับเพิ่นย่านหมาบ่
หยอก
อ่ะเบิ่งแม่เพิ่นแม่เพิ่นเป็นงัวไทยท้ายสูงเลยครับแม่เพิ่น
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกค่ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบครับ อ่ะเคยมีลูกจักโตครับพี่
ลูกตัวที่สองเนี่ยค่ะ
ลูกตัวที่สองเนาะ
ค่ะ
ลูกเพิ่นได้ประมาณจักเดือนครับ
สี่เดือน
สี่เดือนอ่ะตอนนี้เพิ่นผสมแล้วครับแม่เพิ่น
ยังค่ะ
ยังเนาะ
ค่ะ
อ่ะพวกนี้สี่หมื่นหกพันครับพี่น้องครับสี่หมื่นหกพันต่อรองได้ แต่ละลูกสาว
มาพี่มา
อ่ะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ ไล่ไปเทียบแม่มัน แถบหลังก็มีครับผู้ลูกสาวแถบหลังสีดำเลย ไปบ่ <laughs> บ่เป็นหยัง เบิ่งเอาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ครับเบิ่งแบบสบายๆพี่น้อง นะครับลูกสาวงามเด้อเนื้อหนังพอดีเอาไปหาแม่กับลูกแป๊บนึงอ่ะได้ละพี่ นะครับโคมนี่สี่หมื่นหกพันครับต่อรองได้ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่บรรทายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบ นะครับเคยมีลูกละหนึ่งโตสองโต
ค่ะสองตัวนี้ค่ะ
สองโตร่วมตัวพี่น้องนะครับ จมูกสีดำโมชิกบแวงครับคลิปหูสีดำนะครับ ประกันค่าทุกค่าถอนนะพี่เนาะ
ค่ะ รับประกันค่ะ
รับประกันครับพวงสวงพวงยังกะบ่มีหยังเนาะพี่เนาะปกติเบิด
ค่ะ ค่ะ
หญ้าก็มันได้กินอยู่อันนี้หญ้าแห้งตะวันเนี่ยมั้งนี่
ค่ะ แม่นค่ะ แม่น <laughs>
<laughs> โอ้ยเอา หญ้าเพิ่นหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่ง ติดธุระเพิ่งแล้วเลี้ยวเวียก นมจากเต่าครับแม่เพิ่น
นมสี่เต้าค่ะ
นมสีครับพี่น้องครับลูกเพิ่นหนาเด้อพุ่นแถบหลังสีดำเลย นะครับ โคมนี่ สี่หมื่นหกครับพี่น้องครับลูกงาม นะครับทั้งแม่ทั้งลูกเป็นงัวเครื่องดำครับเพศสีดำ พ่วงหางสีดำครับ เพศสีดำพ่วงหางสีดำพี่น้องนี่ นะครับงัวไทย ไทยกลาง นมสีเต่าอ่ะมงโคนเพิ่น ลูกกินนมไหลยังพันอ้วนปานใดแต่ว่ากับบ่บ่นางาเกียรติพี่น้องนี่เอาซ้ำนี่แหละมันสมติดไง
แม่นค่ะ แม่น
อย่าเพิ่งให้มันอ้วน
<chuckles>
<laughs> ให้มันสมติดบาทเดียวปุ๊บโหลดจังให้มันอ้วน นะครับพี่น้อง งัวสมงัวให้มันอ้วนหลายสมติดยาก เอาซ้ำนี่แหละโคมนี่ ราคาเบาๆสี่หมื่นหกพันนะครับต่อรองได้ พี่พรเพิ่นบอกง่ายอยู่พี่น้องนะครับโทรมาหาเพิ่นโลด นะครับมาต่อรองราคาเอาหรือว่าเบื้องหน้าคอก็ได้พี่น้อง นี่ครับงัวซ้ำนี่ละ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ราคาสี่หมื่นหกพันนี่คือราคาห้องเด้อ ยังต่อรองได้ครับแม่เพิ่นกระโพนดีนะพี่น้อง สีออกแม่เพิ่นออกสีแดงเหลืองนะครับแต่ลูกงามแดงเข้มกว่าแม่อยู่ บรรยากาศตอนเที่ยงเนาะพี่เนาะฮ้อนไร
จ้ะ
มือได้กะฮ้อนที่เก่าแล้วเฮาก็ได้
มื้อใดก็ร้อนคือเก่า ยามกลางคืนพัดหนาว <chuckles>
เออมันขึ้นหนาวเอา ขวัญจับมองนางทับแม่เพิ่นครับเขาก็ขึ้นน้อยนึงกำลังงาม งัวเครื่องดำงัวพล หีบเล็บงาม นมสีเต่าเพิ่นเห็นเพิ่นย่านเท่านี้ <laughs> เพิ่นนึก เฮ็ดอีหยังน้อสิว่าล่ะ สี่หมื่นหกพันครับแม่เพิ่นถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบนะครับงัวลูกสอง พี่จ่าก็จะบอกกลับไปกลับมาให้พี่น้องได้ทบทวนนะครับ บางเทื่อเฮาพังฟังบ่ทัน ลูกเพิ่นงามแต่ลูกเพิ่นหนา ไม่มีไหล
ยังมีแมงวัน
โคมนี่นะครับ สี่หมื่นหกพันครับมือนี้ก็ฝากพี่น้องสองชุดราคาเบาๆก่อนเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
งัวก็เริ่มหาหายากแล้วคุยกัน
แม่นค่ะ
<laughs> เริ่มบ่มีแล้วพี่น้อง อ่ะแม่ลูกงามๆมาเสียกะโอ้เขาท่าแล้วพี่น้องสี่หมื่นหกพันลูกมันดีครับลูกมันอ้วน อ่ะเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งของแม่มันก่อน บ่มีแป้วมีด่างอหย่างพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันโลดนี่งัวไทยเลี้ยงง่ายๆนี่แหละนะครับ ประกันขาถกขาถอนส่งสุดส่งจมกับพี่พร บ่ายนี่บ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่เอ่ย
ก็ว่าแดดร้อนๆจักหน่อยไปตัดหญ้า
ตัดหญ้าอ๋อตัดหญ้ามาให้งัวกิน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ว่าท่านได้กินพี่น้องหญ้าเพิ่นหลายเนาะหญ้าหญ้าปลูกกับอิหยังก็กับสวนยาง
ค่ะหญ้าหลายค่ะ ค่ะปลูกกับสวนยาง
แจมสวนยางไปเลยนะครับนี่ สี่หมื่นหกพัน ครับมื้อนี้บรรยากาศ สบายๆครับพี่พรครับตัวนี้กะ สี่หมื่นเก้าพัน ครับงัวทอง งัวทองสามเดือนตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็งาม ตัวนี้กำลังพอดีพอดีเลี้ยงเลยตัวนี้ถ่ายสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบตัวนี้ งามไหลนะครับ สี่หมื่นเก้าตัวนี้ทองสามเดือนประกันทองนะพี่เนาะ
ค่ะรับประกันค่ะ
ตัวนี้อัลตราซาวด์มาแล้วสมโตมา สำหรับมือนี้ครับพี่พรมีมาฝากพี่น้องสองชุดนะครับงัวทองสามเดือนครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่โคมหนึ่ง ท่านใดสนใจโทรมาต่อรองราคาหรือเบื้องหน้าคอก็ได้ครับ อยู่กับพี่พรอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สำหรับบ่ายนี้ครับพี่จ่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผมอยากเล่นน้ำเนาะ
แต่สิหมุนอย่างเดียว